ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับอันเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคส่วนตัวในการเลือกคู่ต่อสู้เวลาเราลง PVP นะครับ ในบางกรณีเนี่ยเราจะเจอคู่ต่อสู้ที่พลังเยอะกว่าเราเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากกรณีที่เป็นคู่ต่อสู้ที่พลังเยอะกว่าเราก่อนนะครับว่าเราควรจะเลือกยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยพลังโจมตีประมาณ 60,000 นะเดี๋ยวผมจะไปลองตีคู่ต่อสู้ที่พลัง100,000นะฮะ หลักๆเนี่ย ขั้นแรกต้องดูก่อนนะครับถ้าเขามีตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยต้องให้เขาดาวน้อยกว่าเราตัวนี้เราจะมั่นใจว่าเราสามารถสู้ได้2นะครับเขาจะไม่มีตัว stun นะทั้ง5ตัวเขาไม่มีตัว stun เลยนะฮะแล้วพลังเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเขาเยอะกว่าของผมนะอันนี้ประมาณ100,000ของผมเนี่ยที่มีอยู่ก็คือประมาณ 60,000 นะเดี๋ยวเราจะมาลองไปสู้กับเขาดูว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะฮะ นี่เดี๋ยวเราลองไปสู้กับเขาดูนะฮะว่าเราจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าทีมของผมเนี่ยจะเน้นปิดเกมเร็วนะจะไม่มีตัวฮิวอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน เราจะเปิดมาโดยการใช้ตัว คุกกี้กล้าหาญนะครับ stun ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้ชะเอม summon ตัวลูกๆออกมานะครับแล้วก็ นักสำรวจเนี่ยไปจับแนวหลังแล้วพร้อม stun กับตัวเจ้าป่านะฮะแล้วตัวเอสเปรสโซ่ก็ทำ damage เนี่ยเราจะใช้สูตรเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตเขามีตัว heal เราต้องพยายามเก็บตัว heal เขาให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้เราเสียเปรียบเพราะว่าเขายังมีตัว heal แล้วก็ตัวยังครบ5ตัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้นักสำรวจเนี่ยไปเก็บตัว heal ได้แล้วทำให้เราเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาทำให้ตัวเอสเปรสโซ่เราเนี่ยสามารถทำ damage ใส่เขานะฮะแล้วตัวชะเอมเนี่ยก็เรียกลูกๆมาทำให้ตัวเราเนี่ยมากกว่าเราก็เลยได้เปรียบนะฮะก็ใช้ตัวมากกว่าลุมเข้าไปนะฮะ ทำให้เราสามารถชนะในเกมนี้ได้นะครับ แม้ว่าเขาเนี่ยจะมีค่าพลังในการต่อสู้เยอะกว่าเราค่อนข้างมากนะครับแต่เขาเนี่ยมีระดับตัวชะเอมที่ต่ำกว่าเราแล้วก็ไม่มีตัว stun เลยนี่ก็คือข้อได้เปรียบ เมื่อสักครู่นะฮะมันจะมีผู้เล่นที่ ค่าพลังเนี่ยน้อยกว่าแสนก็จริงแต่ว่าเขามีตัวเอสเปรสโซ่ที่ดาวมากกว่าผมแล้วก็มีตัว stun อะไรพวกนี้ผมก็เลยไม่กล้าสู้นะครับแต่ตัวที่ผมเลือกสู้เมื่อกี้คือตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยดาวน้อยกว่าผมแล้วก็ไม่มีตัว stun ด้วยดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจสู้นะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าทีมผมจัดทีมยังไงนะทีมเนี่ยจะเน้นจัดการเร็วนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูว่าผมจัดทีมยังไงนะฮะตัวแรกเนี่ยเราใช้คุกกี้ผู้กล้าหาญมันก็คือเป็นตัวที่ได้มาตั้งแต่ต้นนะฮะ ลองมาดู skill นะ skill เนี่ยมันจะมีแค่ทำความเสียหายนะมันจะไม่บอกว่ามันมี skill stun จนกว่าเราจะไปลองเล่นจริงแล้วถึงรู้ว่ามันมี skill stun ด้วยดังนั้นมันเลยเป็นตัวที่น่าใช้ครับเพราะว่าใครๆก็มีด้วย ส่วนท็อปปิ้งจะใส่ท็อปปิ้งอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีท็อปปิ้งอะไรให้ใส่บ้าง ตอนนี้ผมใส่ท็อปปิ้งเพิ่มพลังป้องกันเพราะว่ามันเป็นท็อปปิ้งที่ผมหาได้เยอะที่สุด จริงๆอ่ะอยากจะใส่ลดความเสียหายกับตัวที่เพิ่มพลังชีวิตแต่ว่าทีเนี้ยมันหาไม่ได้เราก็ใส่เท่าที่มีแหละ ตัวต่อมานะครับเป็นคุกกี้สาวเจ้าป่า ตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยก็คือไปแลกหินวิญญาณมานะครับ ตัวนี้ตั้งใจว่าจะใส่ราสเบอร์รี่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกะว่า ไม่ต้อง stun หลายทีนะครับกะว่าปิดเกมให้เร็วที่สุดก็คือโถม damage ใส่ไปนั่นเอง ตัวนี้จะมี stun อยู่ 3 วิ ตัวต่อมาคือคุกกี้นักสำรวจนะครับ จริงๆตัวนี้ก็อยากใส่ราสเบอร์รี่เหมือนกันแต่ว่าไม่มีก็เลยใส่ลด cooldown ไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะไปหยุดตัวแนวหลังนะครับ ก็คือค่า healer ของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาตัวเชเอมนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ แล้วก็สามารถเรียกลูกๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นแท้งแนวหน้าได้ เราก็สามารถวางตัวแท้งแค่ตัวเดียวในแนวหน้าพอนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวสำคัญเอสเปรสโซ่นะครับ ก็เป็น S ของทีมเลย ตัวนี้ถ้ามีโอกาสอัพดาวได้ก็ต้องอัพนะครับ แล้วก็ใส่ราสเบอร์รี่เพิ่มพลังโจมตี เพราะตัวนี้มันจะดูดแล้วก็โจมตีหมู่นะครับ ก็เป็นตัวสำคัญเลย ตัวนี้สมมุติว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีเอสเปรสโซ่ที่ดาวเยอะกว่าเราก็อย่าไปสู้นะครับ คิดว่าสู้ไม่ได้แน่ๆ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของทีมผมที่ใช้ลง PVP นะครับ เดี๋ยวลองไป เจอคู่ต่อสู้ที่พลังน้อยกว่าบ้างนะครับ เวลาเจอคู่ต่อสู้ที่พลังน้อยกว่าเนี่ย ถ้าให้เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงพวกที่มี stun นะครับ อย่าไปเจอพวกมี stun เพราะว่าบางทีเนี่ยจังหวะเขาอาจจะ stun ดีกว่าเราทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกตัวที่ ตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยดาวพอๆกับเราหรือเท่ากันหรือน้อยกว่า แล้วเขาไม่มีตัว stun แล้วพลังเขาน้อยกว่าเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะเขาเนี่ย 99.99% เลยคือแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพลังเขาน้อยกว่าตัวเอสเปรสโซ่เท่าๆกัน แต่ว่าเขามีตัว stun เหมือนเราแล้วจังหวะเขาออก stun ได้ดีกว่าเนี่ยเราก็อาจจะแพ้ได้นะครับ แต่อย่างเคสเนี้ยมันเข้าเกณฑ์ทุกอย่างคือตัวเอสเปรสโซ่เท่ากัน ไม่มีตัว stun พลังน้อยกว่า โอกาสชนะ แทบจะเป็น 100% เลยอย่างที่บอกครับ เราเน้นปริมาณตัวคุกกี้ที่มากกว่าลุมตีครับ เราจะเน้นเก็บไปทีละตัวทีละตัวให้เหลือตัวมากกว่า อ่ะเดี๋ยวมาลองกันอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็พลังน้อยกว่า แล้วก็เข้าเกณฑ์นะครับ ตัวเอสเปรสโซ่ดาวน้อยกว่าเรา แล้วก็ไม่มีตัว stun เราเปิดมาถึงเราก็รีบ stun รีบเก็บแนวหลังให้จบแค่นั้นเองฮะ เนี่ยสังเกตว่าเราจะโจมตีแนวหลัง พอแนวหลังเขาตายเนี่ยก็จะไม่มีตัวฮิวเราก็จะตัดได้ทีละตัว 2 ตัวนะฮะ พอเราเหลือตัวมากกว่าเราก็จะชนะนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูตัวผู้เล่นที่พลังเยอะกว่าเราบ้างนะฮะ อันนี้ผู้เล่นเนี่ยเขามีพลังประมาณ 70,000 แล้วเขาปิดไว้ 2 ตัว เราก็ต้องเดาว่า 2 ตัวนี้เป็นอะไร ซึ่งผมเดาว่าเป็นเอสเปรสโซ่แน่ๆตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่มี stun ดังนั้นเราก็จะลองเสี่ยงดูนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยเขามีเอสเปรสโซ่อย่างที่เราคิดด้วยแต่ว่าเขาไม่น่าจะมีดาวเยอะนะฮะเราก็น่าจะพอสู้ได้แถมเขาไม่มีตัว stun เนี่ยเราก็ค่อนข้างได้เปรียบครับเนี่ยอย่างที่บอกครับ นี่ พอเราเก็บตัว healer แนวหลังได้เขาก็จะไม่มีตัว heal นะครับเราก็จะมีปริมาณตัวที่มากกว่าทำให้เราสามารถ ฆ่าไปทีละตัวได้นะครับแล้วเราก็ไล่เก็บไปทีละตัวแล้วเราก็ชนะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการจัดตัวสำหรับลง PVP ซึ่งมันเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะมีทีมที่เป็นของเพื่อนๆเองเพราะว่าเราเปิดคุกกี้ได้ไม่เหมือนกันเนาะ ในกรณีสมมุติว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มีตัวสาวเจ้าป่าเนี่ยผมก็จะใช้ตัวคุกกี้ระเบิดเนี่ยตัวนี้นะครับคุกกี้รสเชอร์รี่เนี่ยตัวนี้ทำระเบิดนะครับเขาจะขว้างจะมี stun 2 วิ แต่ว่าพอได้คุกกี้สาวเจ้าป่ามาซึ่ง stun มากกว่าเป็น3 วิผมก็เลยเปลี่ยนนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ